จะมีความคิดอยู่ว่าทำอย่างเงี้ยไม่มีทางทำสำเร็จหรอก ทำแบบก้าวไกล ทำไม่สำเร็จหรอก เคยได้ยินไหมครับว่าถ้าจะเดินไปแบบเนี้ยจะไม่สำเร็จหรอกนะครับหลายคนจะพูด ผมลองให้ทุกท่านคิดดูนะครับ บอกให้ก้าวไกลเบาหน่อยได้มั้ยจะสำเร็จใช่ไหมครับหลายคนจะพูด ผมยกตัวอย่าง ไทยรักไทยเนี่ย ไม่เคยพูดถึงการปฏิรูปสถาบันเลย ถูกรัฐประหาร ระหว่างที่คุณทักษิณโฟนอินเข้ามาคุณณัฐวิทย์น่าจะจำได้ครั้งหนึ่งบอกว่าคนเสื้อแดงพายเรือส่งพอแล้วเดี๋ยวเขาจะไปต่อเองจำได้ไหมครับ อีกครั้งหนึ่งบอกว่าเป็นหมาที่เชื่องแล้วจำได้ไหมครับ ยอมขนาดนี้ยังกลับไม่ได้เลยครับ สมัยคุณยิ่งลักษณ์ ขึ้นมาจับมือพลเอกเปรมเลยถ้าใครจำได้ ใช่ไหมครับเพิ่มงบทหารด้วย จำได้ไหมครับ ก็ยังถูกรัฐประหาร นะครับ สมัยอนาคตใหม่ ปิยบุตรเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ย กัดฟันตัวเองเสียดายโอกาสปิยบุตรเป็นคนบอกว่าไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง สมัยอนาคตใหม่ไม่เคยพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สักครั้งด้วย ถูกยุบพรรค นะครับผมย้ำอีกครั้ง ทางเดียวที่จะได้ทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือพูดปัญหาสังคมอย่างตรงไปตรงมานะครับ รัฐประหารสี่เก้าไม่เคยพูดถึงเรื่อง ปฏิรูปสถาบันถูกรัฐประหาร คุณยิ่งลักษณ์ก็โดนระหว่างทางคุณทักษิณนี่ ไม่รู้พูดจนไม่รู้จะเป็นยังไงแล้ว ก็ยังไม่ได้กลับนะครับอนาคตใหม่ไม่เคยพูดเรื่องนี้ก็ยังถูกยุบ นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันจะทำเรื่องนี้ได้ก็คือทำให้ประชาชนเข้าใจถึงปัญหา แล้วเดินไปด้วยกัน ทำอย่างอื่นกลับกันต่างหากยังไงก็ถูกบทขยี้อยู่ดี ยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ทำผ่านการเลือกตั้งคือ peaceful ที่สุด พวกเราไม่มี means อื่น พวกเราไม่มีกลไกอื่นกลไกเดียวที่เรามีคือ ballot คือหีบเลือกตั้งนี่เป็นกลไกที่สันติที่สุดนะครับและการรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจแล้วไปลงคะแนนให้เรา คือเครื่องมือเดียวที่เรามีถ้าเราไม่พูดกับประชาชนตรงไปตรงมา การเปลี่ยนแปลงไม่มีทางเกิดขึ้นได้ยังไงก็ถูกบทขยี้อยู่ดีดังนั้นผมขอ ปกป้อง วิธีการที่จะพูดเรื่องการปฏิรูปกองทัพวิธีการที่จะต้องพูดเรื่องการปฏิ แก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในที่สาธารณะอย่างตรงไปตรงมาผมคิดว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้จำเป็นสำหรับประเทศไทยครับขอบคุณครับ